เหตุการณ์จริงนะครับผมไฟไหม้อยู่ข้างๆนะครับผม จากที่ผมอยู่ประมาณ7ล็อกนะครับผมโอ้โห ผมจะออกไปปั่นผ้าพอดีนะครับ โอ้โหไม่มีคนอยู่มั้งเนี่ยตรุษจีน โอ้โหไหม้หนักเลยครับผม ต้องถอยก่อนครับ รถมาแล้วนะครับผม โอ้โหหนักเลยครับ สงสัยไม่มีคนอยู่นะเพื่อน ห่างจากที่ผมอยู่7ล็อกนะครับผมโอ้โห ตายแล้วผมก็ไม่ดูเนี่ย เอาละครับ เจ้าหน้าที่ดับเพลิงมาแล้วนะครับผม โอ้โหน่ากลัวครับผมแป๊บเดียวนะครับผมไปหมดแล้ว ไอ้ที่น่ากลัว เสาอากาศก็อยู่ตรงนี้นะครับผม เสาสัญญาณเนี่ยก็อยู่ใกล้ๆเนี่ย โอ้ เอาครับเอาใจช่วยครับผมเจ้าที่ลุยครับ ลุยครับลุยครับ รถคันเดียวไม่พอนะครับต่อรถนะครับผม โอ้โห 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 ร้องได้เลยโอ้โหนะครับผมช่วยอะไรไม่ได้ ระวัง
你们这样子里面还有消防栓吗？没有了。有一只很里面，很里面吗？那外面呢？外面只有我们那边是拐弯，旁边有一只，右拐边有一只。
楼上没有人吗？
二楼有住啊。
哦哦。
有没有人认识？楼顶没有，楼顶没有住人。
哦。
认识这一户的。有啊。认识啊。
ฝนก็ตกนะครับผม อาโย
来，这样子秀了啊，到底是这样。
还有了，还有。เจ้าที่ทำงานไวนะครับพี่น้อง แต่ก็ยังไม่ดับดีนะครับ ทำงานอย่างรวดเร็วนะครับผม รถเปก็มานะครับผม สงสัยจะมีคนเจ็บนะครับ ว่าจะไปปั่นเสื้อนะครับผมยังไม่ได้ไปเลยนะครับผม โอ้โหมาแล้วครับผม ฮีโร่ขึ้นไปแล้วครับผม ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว เพลิงยังไม่ดับนะครับผม ห่างจากที่ผมอยู่7 ล็อกเองนะครับผมโอ้โห น่าจะเป็นเด็กนะครับผม เด็กน่าจะตกใจนะครับ อยู่นู่น แล้วนะครับโอ้โหเจ้าหน้าที่ โอ้โห เกินไปแล้วนู่น ควันก็ยังทะลุออกมานะครับผมยังไม่ดับนะครับยังไม่ดับดีที ซอยนี้ไม่เคยเกิดเหตุไฟไหม้นะครับตั้งแต่ผมมาอยู่นะ สดๆต่อหน้าเลยครับผมเดินออกมาจ้าเอเลยนะครับ เจ้าหน้าที่ต้องต่อน้ำไปนะครับ มาแล้วปล่อยน้ำลงมาแล้วครับผม จริงๆฝนก็ตกนะครับแต่มัน ตกไปปล่อยเองนะครับช่วยอะไรไม่ได้ เอาละครับ มันซูมไม่ได้นะครับผม ฝั่งนี้ดับไปแล้วนะครับ เหลือแค่ฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนู้นมันเข้ายากนะครับผม โอเค ขอให้ปลอดภัยกันทุกคนนะครับ